สวัสดีครับ กระผมเซียนโป้นะครับผม วันนี้ได้มีโอกาสมาหาเห็ดโคนนะครับ พอได้อยู่นะครับผม เห็ดน้ำค้างนะครับผม รอบสุดท้ายแห่งปีนี่นะครับผม สุดยอดครับผม ปีนี้ โอ้โห แน่นจริงครับผม ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามกดกระดิ่ง กด Subscribe นะครับผม ในช่องหาทำไปเรื่อยๆครับผม โดยกับผมเซียนโป้เองนะครับผม นี่นะครับผม มันมาครับผม ยอดครับผม แปลงนี้ เจอแล้วครับผม นี่นะครับผม เห็นเปล่าไม่รู้นะครับผม ได้อยู่นะครับผม ยอดครับผม ไปนะ เห็ดน้ำค้างนะครับผม ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามกดกระดิ่ง กด Subscribe นะครับผม ในช่องหาทำไปเรื่อยๆครับผม โดยกับผมเซียนโป้เอง วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาหาเห็ดนะครับผม นี่นะครับผม สวยงามครับผม พอได้อยู่นะครับผม แปลงนี้ ครับผม สวยไม่สวยก็ดูเอานะครับผม ได้อยู่นะครับผม ดึงเลยนะครับผม เห็ดมันแข็งนะครับผม นี่นะครับผม งามครับผม เรื่อยๆนะครับ ขออนุญาตปิดไฟก่อนนะครับผม พอดีคนมานะครับผม นี่นะครับผม แอบคนนะครับผม จุๆไปเลย ค่ำคืนนี้ โดนครับผม ก็คลิปนี้ก็ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวจะไปเจอแปลงใหม่แปลงหน้าแล้วครับผม ก็สวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ